สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Divine Channel ค่ะ วันนี้เราก็จะมากับไพ่สำรับใหม่กันเลยนะคะ พันทัสมาไพ่ทาโร่ค่ะ กับหัวข้อที่ว่าเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ มีอิทธิพลอย่างไรกับชีวิตของคุณบ้าง และตอนนี้ท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ เราไปตั้งจิตอธิษฐานกันเลยเนาะ ในขณะที่เรากำลังกรีดไพ่ก่อนนะคะ เพราะว่าไพ่ ยังไม่ได้มีการกรีดการสับนะเราเพิ่งจะเปิดเลยค่ะ ลองดูนะคะว่า ท่านมีอิทธิพลอะไรในชีวิตของคุณบ้าง คุณอยากจะรู้อะไรหรือว่าการสื่อสารระหว่างเทวดาประจำตัวของคุณกับคุณนั้นนะคะ ท่านอยากจะสื่อสารอะไรก็จงตั้งจิตอธิษฐานกันเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ได้ไพ่ Six of Cups และได้ไพ่ใบนี้หมายถึงไพ่ The Devil นะคะ ไพ่ The Devil อันนี้อาจจะเป็นข้อความเตือนนะ ใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ในเมื่อพลังงานนี้ดึงดูดให้คุณได้เข้า มาดูเนี่ย เป็นข้อความเตือนจากเทวดาประจำตัวของคุณแหละว่าช่วงนี้หมั่นทำบุญเยอะๆนะ จริงๆต้องบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีบุญเก่ามาเยอะมาก ทีนี้ก็ บางครั้งเนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่บุญเก่าของคุณเนี่ย คือจริงๆคำว่าของเก่าเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะหมดไปได้เพราะเราใช้นะเราใช้ชีวิตเรามีชีวิตอยู่ ตั้งแต่เราเกิดมา เชื่อว่าทุกคนก็ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่บุญกุศลเก่าของคุณนั้นได้ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณมาตลอด ถูกไหมคะ ในตอนนี้ บุญเก่าของคุณทุกคนนะคะมีบุญเก่า มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ว่าสร้างกันมามากน้อยแค่ไหนแต่ตอนนี้บุญเก่าของคุณนั้นกำลังอาจจะค่อยๆค่อยๆหมดไปเมื่อบุญเก่าของคุณนั้น ค่อยๆหมดไปเนี่ยเขาบอกว่าคนเราเมื่อบางทีเนี่ยบุญมันจางหายไปบางทีเหล่าปีศาจร้ายนะคะเหล่าเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ถ้าเป็นไปได้ขอให้คุณ มันสร้างบุญสร้างกุศลหรือการ แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรก่อนที่พวกเขาเหล่านั้นนะคะจะเข้ามาเพื่อ คือคำว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยคือซึ่งเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเวลาที่เราเผชิญกับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราไม่ค่อยสดใสไม่ค่อยแสงไม่ค่อยสว่างไสวสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นในตอนนี้ถ้าเป็นไปได้ เวลาที่คุณสวดมนต์ไหว้พระเวลาที่คุณทำบุญเวลาที่คุณทำสังฆทานตักบาตรหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณพยายามที่จะอุทิศนะคะส่วนบุญกุศลนี้ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร เนี่ย เหมือนจะปรากฏตัวนะคะเตรียมที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนี่เป็นแค่คำเตือน จากเทวดาของคุณเท่านั้นเอง เนาะไปปล่อยนกไปปล่อยปลาอธิษฐานจิตนึกถึงเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าเรามีเจ้ากรรมนายเวรอะไรที่ไหนอย่างไรบ้างก็แค่ระลึกถึงว่าเราชื่ออะไรเรานามสกุลอะไรใครที่ เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งที่เราอาจจะเคยล่วงเขาเรียกว่า มีกรรมต่อกันมาหรือใดๆก็แล้วแต่ที่เราอาจจะรู้หรือไม่รู้แบบนี้ค่ะเราก็อธิษฐานถึงเขานะคะโอเคค่ะ เทวดาประจำตัวท่านมีอิทธิพลอย่างไรกับคุณบ้างคะ ท่านมีอิทธิพลอย่างไรกับคุณบ้าง ได้ไพ่ชาริออต ไพ่ Chariot เนี่ยบ่งบอกว่า คือต้องบอกงี้ว่าท่านเนี่ยปกป้องคุณมาตลอดเลยนะคุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่นะคะ ท่านเปรียบเสมือนเหมือนยูนิคอร์นนะ ที่คอยปกป้องคุณที่คอยห่วงใยคุณที่คอยวนเวียนอยู่รอบๆตัวของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านมีอิทธิพลกับชีวิตของคุณมากเวลาสวดมนต์ไหว้พระเวลาทำบุญอย่าลืมให้เทวดาประจำตัวด้วยนะจริงท่านคอยปกป้องคุณทุกๆเส้นทางนะคะทุกๆเส้นทางที่คุณเดินทุกๆเส้นทางที่คุณก้าวไป หรือแม้กระทั่งคุณเดินทางจริงๆนะการเดินทาง คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะเทวดาประจำตัวของคุณนั้นปกป้องคุณอยู่เสมอคุณเป็นที่รักนะคะคุณเป็นที่รักของท่าน ได้ไพ่ Ace of Pentacles ถามว่าท่านมีอิทธิพลกับคุณมากขนาดไหน จริงๆเนี่ยท่านก็ช่วยในเรื่องของการเงินการทองของคุณด้วยนะ ถ้าคุณสังเกตว่าชีวิตของคุณเนี่ย บางทีเหมือนจะติดแต่ก็ไม่ติด บางทีมันก็มีเงินเข้ามามีทองเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาให้คุณได้ไปต่อกับความติดขัดเสมอ บางครั้งเนี่ยนอกจากบุญเก่าของคุณแล้วเนี่ยเทวดาประจำตัวของคุณก็ยังช่วยให้คุณผ่านพ้นสถานการณ์แย่ๆในชีวิตไปได้ คือเหมือนท่านประคับประคอง ไม่ให้คุณนั้นนะคะ มันเหมือนกับ คือบางคนเนี่ย energy ของบางคนเนี่ยมีจริงๆนะ เงินหมดจนไม่มีเหลือติดกระเป๋าเลยนะคะ แบบติดจนแบบว่าไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตก็มี แต่สำหรับคุณเนี่ย ถ้าเป็นดวงที่จะต้องตก มันไม่ได้ตกถึงพื้นอะ มันจะมีอะไรบางอย่างเหมือนมารองรับ ลอยๆอยู่โอเค อาจจะไม่ได้ร่ำรวยนะคะ อาจจะไม่ได้ร่ำรวยมาก หรือบางทีอาจจะทำธุรกิจที่ เป็นหลักล้านร้อยล้านพันล้านหรืออะไรก็แล้วแต่ บางทีช่วงเวลาของคนเราเนี่ย บางทีมันมีตกนะ แต่สำหรับคุณเนี่ย มันจะไม่ได้ตกถึงพื้นเลย มันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาเกื้อหนุน เข้ามาทำให้เหมือนกับ โชคชะตาของคุณนั้นมันผ่านไปได้ นะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการทอง ท่านก็ช่วยนะคะ Justice ท่านพยายามปรับสมดุลในชีวิตของคุณนั้นให้ เป็นไปอย่าง เรียกว่าเป็นไปอยู่ ในถนนหรือในเส้นทางที่ถูกต้องใช้คำว่าถนนนะคะ <laughs> อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเสมอ ท่านคอยจับจ้องคุณ คอยดูคุณ นะคะ มันเหมือนกับ ท่าน เพ่งเล็งคุณอยู่คุณอยู่ในสายตาท่านเสมอ คุณจะไปทำอะไรในสิ่งที่ผิด ในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไม่ได้เลย มันจะมีบางสิ่งบางอย่างมาบอกคุณว่าให้หยุดนะ นี่คือสิ่งที่คุณไม่สมควรที่จะก้าวเข้าไป นี่คือสิ่งที่คุณไม่สมควรกระทำ หรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ เป็นการปกป้องจากคนที่ไม่หวังดีเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยในทางกลับกันเนาะ มันเหมือนกับว่า ถ้าใครมาคิดร้ายกับคุณ หรือเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ใดๆก็แล้วแต่ ท่านจะคอยปกปักรักษาคุณนะคะ ไม่ให้เจอกับสถานการณ์นั้นนะ ยิ่งถ้าคุณหมั่น ทำบุญหรืออุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัว ยิ่งถ้าท่านมีพลังมากเท่าไหร่เนี่ย ท่านจะยิ่งปกปักรักษาคุณได้มากขึ้นเท่านั้น มีความยุติธรรมเสมอ ท่านเป็นคนที่ยุติธรรมตรงไปตรงมา ถ้าคุณทำผิด ถ้าคุณไม่เชื่อฟังใน higher self ของคุณหรือว่าจิตวิญญาณของคุณเนี่ย หรือเสียงกระซิบเนี่ย ถ้าคุณดื้อคุณรั้นที่จะทำเนี่ย ท่านก็อาจจะ ให้บทเรียนคุณเหมือนกันนะ บางครั้งคุณลองสังเกตชีวิตของคุณดีๆสิ ถ้าคุณดื้อรั้นสมมุติว่า คุณอาจจะไม่ได้มีดวงในการเสี่ยง อันนี้สมมุติเฉยๆนะ การเล่นการพนันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสมมุติว่า คุณอะ ก็อยากดื้ออะ บางทีมันก็มีเซนส์แหละว่ามันคงไม่ได้ แต่ก็อยากดื้ออยากลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วท่านก็ให้ผลลัพธ์กับคุณว่า มันคือการสูญเสีย แล้วก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกกลัว ไม่อยากที่จะไปต่อแบบนี้ค่ะ ท่านจะดึงคุณออกมาจาก สิ่งที่มันไม่ดีเสมอเนาะ เทวดาประจำตัวของคุณนั้น เป็นเทวดาประจำตัวที่ มีความยุติธรรม เป็นเทวดาประจำตัวที่คอยตัดสินนะคะ ตัดสินสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี เนื้อท่านเป็น justice เนาะ <laughs> เหมือนศาลนะคะ ที่คอยพิพากษาชีวิตคุณแหละนะ ต้องให้อยู่ในทิศทางที่มันเหมาะมันควรมันใช่เสมอแบบนี้เนาะ เราขอ energy นี้ 5 ใบนะ อิทธิพลที่เทวดาประจำตัวของคุณมีกับคุณนะคะ Four of Cups เป็นพลังงานของ คือจริงๆเนี่ย เวลาที่คุณนั่งสมาธินะ เวลาที่คุณนั่งสมาธิเนี่ย คุณจะสัมผัสบางสิ่งบางอย่างได้ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่ามัน ที่คุณสามารถสื่อสารหรือสัมผัสได้เองอะ นั่นแหละเทวดาประจำตัวของคุณ วนเวียนอยู่รอบๆตัวของคุณ และท่านชอบมากๆ เวลาที่คุณนั่งสมาธิ แต่เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิหรือเปล่า แต่ถ้าคุณไม่ใช่คนที่ชอบนั่งสมาธิ ถ้าคุณทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งจดจ่ออยู่กับสิ่งสิ่งนั้น แล้วเกิดสมาธิ อันนั้นนะท่านก็จะชอบ เช่นสมมติถ้าคุณวาดรูป การวาดรูปก็ทำให้คุณเกิดสมาธินะ เพราะคุณจดจ่ออยู่กับการวาดรูปนะคะ นั่นแหละค่ะ เวลาที่มันจะเกิดสมาธิ เกิดความนิ่ง เกิดความนิ่ง อันเนี้ยเทวดาประจำตัวของคุณจะชอบมากๆ ชอบเวลาที่คุณเกิดสมาธิ มันเหมือนกับว่าท่านเองก็ได้รับ เวลาที่เราเกิดสมาธิเนี่ยมันเกิดผลบุญนะ ท่านก็จะได้รับ ผลบุญตรงนี้จากคุณด้วย อันนี้มีอิทธิพลนะ มีอิทธิพลกับคุณนะ ยิ่งทำให้ท่านมีพลังนะคะ จากการทำสมาธิของคุณ ท่านอยากให้คุณฝึกนะ ฝึกที่จะ มีสมาธิ โอ้ไพ่ Ace of Cup คุณเป็นที่รักนะคะ คุณเป็นที่รักของเหล่าเทวดาประจำตัวของคุณมากๆ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็น Justice ที่ อยู่ในความยุติธรรม แต่จริงๆแล้ว คุณเชื่อไหมว่า ท่านรักคุณมากเลยนะ มีจิตที่ เอ็นเอียงนะจริงๆ มีจิตที่เอ็นเอียงนะ คุณคือที่รักของท่านจริงๆค่ะ มีอิทธิพลมากๆที่ท่านคอยปกป้องคุณ ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะให้บทเรียนคุณบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่สุดท้ายแล้วคุณเหมือนลูกรักอะเหมือนกับว่า ตีให้รู้สึกเจ็บหน่อย แต่พอคุณร้องไห้พอคุณเสียใจ ท่านก็รู้สึกอยากโอบกอด อยากโอบคุณ นะคะ เหมือนกับว่าจิตเทวดาประจำตัวของคุณกับตัวของคุณเองเนี่ยผูกพันกันมากๆ คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่นะคะ แต่ท่านอยู่รอบๆตัวของคุณเนี่ยไม่ห่างไปจากคุณเลย คุณคือที่รักที่สุดเลย เป็นลูกรักเลยนะคะ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะ เราสื่อสารกันตามหน้าไพ่ โอเคเนาะ ทีนี้เนี่ย เราไปดูกันนะคะว่าท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณบ้าง การสื่อสารที่ท่านอยากจะสื่อสารกับคุณ ณ ตอนนี้เลยคืออะไรคะ โอ้ Six of Swords ท่านอยากจะบอกกับคุณว่า เมื่อกี้เนี่ยที่เราบอกถึงพลังงานใช่ไหมบอกถึงพลังงานที่บอกว่า ช่วงนี้พยายามสวดมนต์ให้ท่านบ่อยให้ท่านเยอะๆหน่อยนะ แผ่บุญกุศลให้ท่านเยอะๆหน่อยนะ ท่านจะปกป้องคุณ โอเคค่ะ เราสต็อปกันไว้นิดนึงนะคะ เมื่อกี้นี้มีเสียงดังมาจากข้างนอกนะ การขายของนะคะ โอเคค่ะ เรามาย้อนกันใหม่เนาะ เมื่อกี้นี้ที่เราเปิดดูพลังงานว่าตอนนี้พลังงานของคุณกำลังเจออะไรอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ ท่านบอกว่า คือที่เราบอกว่าคุณมีบุญเก่าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ท่านอยากจะสื่อสารก็คือนอกจากคุณจะต้อง อุทิศบุญกุศลแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณแล้วนะคะ ไปปล่อยนกไปปล่อยกาโน่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะสามารถทำได้ อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรปลดปล่อยนะคะ ปลดปล่อยหรือบางทีไปทำบุญไปทำสังฆทานแบบนี้ค่ะ ก็เหมือนกับว่าปลดปล่อย ให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณอะบางทีคุณกับเขาอาจจะมีอะไรที่ยึดติดกันมีคำสาบานร่วมกันหรืออะไรกันเนี่ยบางทีอาจจะต้องไป สวดนะคะสวดบทขอขมาหรือว่าสวดบทที่ปลดปล่อยคำสัญญาอะไรต่อกันประมาณนี้ อันนี้มันมีนะเพราะเมื่อกี้เนี่ยเราได้รูป The Devil เนาะแล้วก็ถือกรงที่ขัง เหมือนกับว่าระหว่างคุณกับเจ้ากรรมนายเวรของคุณ ตนเนี้ย เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่ผูกพันที่กักขังกันอยู่ อยากให้คุณเห็นภาพชัดๆเนอะก็เลยปิดแสงทางด้านนี้ก็น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นนะเพราะว่าภาพ ไพ่สำรับนี้เป็นภาพที่ดูมันไม่ค่อย มันไม่ได้มีสีสันที่เด่นชัดนะคะ อ่ะคุณน่าจะเห็นหน้าไพ่ชัดขึ้นเนาะณตรงนี้แล้วเนี่ยท่านก็ยังบอกว่าช่วงนี้หมั่นสวดมนต์ภาวนาหมั่นอุทิศบุญให้ท่านด้วยนะเพราะว่าเทวดาประจำตัวของคุณเนี่ยสื่อสารว่าไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ใดก็แล้วแต่นะคะถ้าท่านมีบุญบารมีถ้าท่านแบบเหมือนกับมี power มีพลังมากขึ้นน่ะท่านก็จะเป็นอีกแรงหนึ่งนะที่ช่วยพาคุณให้ผ่านสถานการณ์ กับเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรได้ แบบไหนดีกว่าเนาะ อย่างนี้ดีกว่าเนาะโอเคค่ะ <laughs> อ่ะโอเคนะคะ ก็ตามนี้ท่านจะเป็นคนที่ นะคะพาคุณ ให้หลุดพ้นจาก เจ้ากรรมนายเวรนี้ด้วย ท่านจะช่วยคุณนะคะเพราะคุณคือที่รักนะอย่าลืมนะว่าคุณคือที่รักนะคะ ท่านอยากสื่อสารอะไร โอ้ไพ่ใบนี้นะคะนี่คือไพ่พระ การสื่อสารนี้เป็นการสื่อสารที่ถูกต้อง การสื่อสารนี้เป็นคำแนะนำที่ดีให้กับคุณที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้คุณได้รับคำตอบที่ถูกต้องแล้ว นะคะมันไม่ได้มีอะไรที่ต้องไปทำให้มันยุ่งยากก็แค่เหมือนกับว่าเราอุทิศบุญให้ถูกต้องช่วงนี้ บางครั้งเวลาเราสวดมนต์เนี่ย บางครั้งเราให้เยอะนะให้แบบหลายภพหลายภูมิมากๆแต่บางทีพลังงานที่เราสวดไปเนี่ย เวลาที่เราให้ ทุกสรรพสัตว์ทั้งหลายเลยเนี่ยบางทีมันก็เขาเรียกว่ายังไงอะเหมือนเราหาหมอนะอะเราต้องหาหมอให้ถูกเฉพาะทางก่อนในตอนนี้ เราจะไป บางทีเนี่ยเราภพภูมิใดๆก็แล้วแต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้มีกรรมกับเราอย่างเงี้ยประมาณนี้แต่ในช่วงนี้สิ่งที่คุณจะต้องให้ก็คือเทวดาประจำตัวของคุณและเจ้ากรรมนายเวรของคุณที่คุณต้องระลึกถึงนะคะนี่คือ เหมือนกับคำแนะนำที่ถูกต้อง คำแนะนำที่ใช่ที่คุณควรปฏิบัติในตอนนี้ แต่ถ้า คุณไม่ได้มีความศรัทธาหรือไม่ได้มีความเชื่อคุณก็เข้ามาฟังคุณจะไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะคะสิ่งนี้มันก็คือความล้มเหลวได้เหมือนกันเนาะอยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธาของคุณนะ อ่ะขึ้นอยู่กับคุณค่ะไม่ได้มีใครบังคับนะคะ ได้ไพ่ Temperance เอาละเมื่อคุณได้ทำนะคะเมื่อคุณได้ทำหมั่นทำหน่อยนะหมั่นทำหน่อยในช่วงนี้ชีวิตของคุณดวงของคุณก็จะเปลี่ยนนะไพ่ Temperance จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีเลยเขาเรียกว่าบางครั้งจากร้ายก็จะกลายเป็นดีคุณเชื่อไหมว่าแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยถ้าเขาได้รับพลังงาน บุญกุศลจากคุณนะคะจนเพียงพอแล้วเนี่ยจากที่เขาอาฆาตแค้นคุณอะไม่ว่าจะติดกรรมกันใดๆมาก็แล้วแต่นะคะเขาก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นมิตร เป็นคนที่เป็นอะไรที่แบบว่า กลายมาเป็นเทวดาประจำตัวของคุณก็ได้คอยปกป้องคุณก็ได้นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่คุณต้องรู้ในตอนนี้โอเคนะที่คุณต้องรู้ในตอนนี้เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้เนี่ยระลึกถึงนะสองอย่างนะ บทสวดคุณจะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำสังฆทานก็แล้วแต่นะคะให้ระลึกถึงเทวดาประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวรตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะมันคือดวงชะตาที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเลย Six of Pentacles ว้าว อันนี้คือเขาเรียกว่ามันคือการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สิ่งที่ท่านสื่อสารก็คือว่าในสิ่งที่ท่านบอกกับคุณนะคะ ในเรื่องราวตรงนี้การช่วยเหลือนี้เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันคุณให้ท่านนะคุณสวดให้ท่านคุณ แบ่ง พลังบุญให้ท่านและให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณ มันคือการช่วยเหลือเกื้อกูลมันคือการเอื้ออาทรกันท่านก็ช่วยเหลือคุณท่านก็คอยปกป้องคุณยิ่งคุณให้เทวดาประจำตัวของคุณยิ่งคุณให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณเท่าไหร่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงมาเป็นพลังงานที่ยิ่งปกป้องคุณ มากขึ้นกว่าเดิมอีก บางสิ่งบางอย่างที่มันดูเหมือนติดนะมันดูเหมือนติดมันดูเหมือนไม่มีทางไปแต่สุดท้ายแล้วนะคะมันก็จะมีทางให้คุณได้ไปจนได้ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองหมายถึง ความก้าวหน้าหมายถึงความสำเร็จในชีวิต บางทีเนี่ยพลังงานที่มันติดอยู่ในตอนนี้คุณอาจจะติดอยู่ก็ได้ในตอนนี้ใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมันก็ดูติดๆนะถึงมันจะไม่ได้ดูติดทั้งหมดแต่มันก็รู้สึกติดๆน่ะรู้สึกเหมือนมันไม่เห็นทางออกแบบนี้ มันเหมือนกับ ถ้าคุณสังเกตดูต้นไม้นี่นะ มันมีช่องว่างอยู่ ถ้าคุณเป็นนกที่บินอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณจะเป็นนกที่บินขึ้นสูง คุณอาจจะติดอะไรบางอย่างที่มันมีช่องทางเดียวที่คุณมองไง ติด ใบไม้ติด กิ่งไม้ติดคุณเป็นนกบางทีคุณบินทะลุไปไม่ได้ แต่บางทีคุณอาจจะไม่เห็นช่องทางว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นช่องที่คุณสามารถบินผ่านไปโดยที่ไม่ต้องบินขึ้นสูงตรงเนี้ย แต่บางทีคุณมองไม่เห็นไงเขาเรียกว่าเส้นผมบังภูเขา โอเคเนาะใช่ไหมเส้นผมบังภูเขา เพราะฉะนั้นเมื่อคุณ ทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณจะเห็นเส้นทางที่คุณจะบินไปหรือเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณนะทุกอย่างจะกลายเป็นดีหมดเลย อะไรอีกคะที่ท่านอยากจะสื่อสารกับคุณ โอ้ ได้ไพ่เดอะซันอาละไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วนะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้ว อันนี้ไม่ได้เป็นการบังคับนะ แต่นี่เป็นอะไรที่การสื่อสารที่ท่านสื่อสารมาถึงคุณโดยตรงเลย แล้วคุณคิดว่าไพ่เดอะซันเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีไหม เป็นไพ่แห่งแสงสว่าง เป็นไพ่แห่งโชคลาภ เป็นไพ่แห่งฟ้าหลังฝน หรือเป็นไพ่แห่งการปลดล็อก หรือ ทุกอย่างในชีวิตของคุณสว่างไสวหมดเลย แค่คุณทำแค่นี้เอง ไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากเลยนะคะทุกคนก็คือปฏิบัติกันอยู่แล้ว สวดมนต์กันอยู่แล้ว หรือทำบุญกันอยู่แล้ว ตักบาตรกันอยู่แล้ว หรือก็หมั่นเข้าวัด หรือบางทีก็ ทำสังฆทานกันอะไรกันเนี่ยไปไหว้พระกันอยู่แล้วนะคะ แต่บางทีเนี่ยการที่เรา ให้แผ่เมตตาหรือให้บุญกุศลให้พลังบุญกับ ทั้งหลายเนี่ยบางที เราก็ให้ทุกอันนี้เยอะจนเกินไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ลองโฟกัสให้กับอธิษฐานถึงเทวดาประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวรตรงนี้นะคะ นี่คือการสื่อสารจากท่านอู้ชีวิตคุณจะดีมากเลยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมากยังไงมากจริงๆอ่ะไปดูไพ่ อวตารกันดีกว่าคำแนะนำเนาะ อวตารออราเคิลคลิปไพ่สำรับนี้ก็มาใหม่นะ มาใหม่ๆเลย เราเพิ่งจัดกันมาเลยนะคะ มีคำแนะนำใดให้กับคุณบ้าง หรืออยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ไพ่อวตารของเรานะคะ โอ้ย ได้ไพ่นะคะ จงศรัทธา จงศรัทธากับ เราจะมาบังคับให้คุณศรัทธาก็ไม่ได้เนาะ แต่นี่คือคำแนะนำนะคะ จงศรัทธากับพลังงานที่ กำลังสื่อสารกับคุณนี้ ขอให้คุณมีความศรัทธา ขอให้มีความเชื่อว่า จะเกิดพลังงานที่ดีกับคุณคือเดอะซัน ถ้าคุณเชื่อว่า ชีวิตที่บางทีมันดูติดๆอยู่ในตอนนี้ถึงแม้ว่ามันจะหมุนไปได้บ้าง แต่มันก็ดูเหมือนมันฝืดๆนะคะ ถ้าคุณมีความศรัทธาแล้วคุณลองทำดู ลองทำดูนะ ลองทำดูสักประมาณ จริงแล้วต้องบอกว่า ลองทำดูสักประมาณ 7 วัน คุณจะเห็นเลยว่าชีวิตคุณเปลี่ยน อยู่ที่คุณศรัทธาด้วยนะ อยู่ที่ความศรัทธาของคุณด้วย โอเคไหม ต้องศรัทธาและเชื่อมั่นนะคะ แล้วคุณจะ คือจริงๆ คือต้องบอกว่าคุณเนี่ย ถ้าคุณมีความศรัทธา ในสิ่งนี้มากเท่าไหร่ ในพระพุทธศาสนาหรือคำสอนทุกๆศาสนานะคะ สามารถที่จะทำได้นะแผ่เมตตาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะเกิดแสงแห่งพลัง เกิดความออร่า เกิดพลังงานบุญ ขึ้นกับคุณด้วยนะ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็ยังออกมา ย้ำชัด ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ และนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดี ไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ไปสู่ความก้าวหน้า มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมา เหมือนกับ มันเหมือนมันติดอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่คุณจะต้องปลดล็อก แล้วเชื่อว่าการที่คุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกปลดล็อกแล้ว ทีนี้คุณจะเชื่อและศรัทธามากแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณ แต่ถ้าคุณมีความศรัทธาแล้วคุณก็นะคะ ก็ลองทำดูก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ ลองทำดูเนาะ แล้วมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด คุณกำลังจะก้าวออกจากความสิ่งที่คุณติดอยู่ในตรงนี้ คุณจะเห็นเส้นทางใหม่ๆ คุณจะเห็นแสงสว่าง หรือคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่จะพาคุณนั้นนะคะ ไปพบกับความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จในสิ่งที่คุณในชีวิตของคุณตรงติดอยู่ตรงเนี้ยอย่างเขาเรียกว่าอย่างรวดเร็ว นี่คือคำแนะนำจากไพ่นะคะ จากไพ่ Avatar Oracle อย่าลืมนะว่าตัวของคุณเองนั้นเป็นดวงชะตาที่ คุณถูกรัก คุณถูกโอบรักอยู่ เพราะฉะนั้นการที่คุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้เชื่อเถอะว่า ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญหรอกค่ะ คำแนะนำนี้นะคะ เป็นคำแนะนำที่บอกกับคุณว่าจริงๆเราก็ได้บอกไปหมดแล้ว เหมือนไพ่ Oracle นี้จะมาย้ำนะ มาย้ำสิ่งที่เราแนะนำไปแล้วว่า สิ่งที่คุณจะต้องทำนั้นไม่ได้เป็นอะไรที่ยุ่งยากนะคะ ในชีวิตของคุณเลย มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่คุณปฏิบัติอยู่แล้ว ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณในทุกๆวัน คุณอาจจะเป็นคนที่ สวดมนต์ไหว้พระอยู่แล้ว เหมือนตักบาตรอยู่ ตักบาตรเช้าอยู่แล้วเนาะ หรือเป็นคนที่สวดมนต์นั่งสมาธิอยู่แล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำแล้วคุณสวดมนต์ เอ้ย ที่ทำแล้ว <laughs> ที่ทำแล้วเนี่ยคุณอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล หรือการกรวดน้ำเนี่ย การกรวดน้ำเนี่ยสำคัญนะ ทำแล้วเนี่ยต้องกรวดน้ำด้วยเนาะ ไม่ว่าจะสวดมนต์อะไรก็แล้วแต่ สวดมนต์เสร็จแล้ว หรือว่า ทำบุญตักบาตรเสร็จแล้ว ปกติเราไปทำสังฆทานเนี่ยเราก็ต้องกรวดน้ำอยู่แล้วนะคะ ทุกๆการแผ่บุญกุศลนั้น ขอให้คุณได้กรวดน้ำทำให้ แล้วก็ระลึกถึงสิ่งนั้นสิ่งที่เราได้กล่าวกันไปแล้ว มันคือสิ่งที่คุณทำตามธรรมชาติของคุณอยู่แล้วนะคะไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก นี่ก็เป็นคำเรียกว่าตอกย้ำให้คุณ ชัดมากขึ้นนั่นเองค่ะ โอเคเนาะก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วกับการสื่อสารของเทวดาประจำตัวของคุณ คุณสามารถรู้ได้ด้วยจิตวิญญาณของคุณอยู่แล้ว แค่บางทีเนี่ย บางทีการแผ่เมตตาใดๆก็แล้วแต่บางที ที่เราพูดไปแล้วว่า บางทีทุกภพทุกภูมิมากจนเกินไป แต่บางทีเราอาจจะมีเฉพาะสิ่งที่เฉพาะที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราที่ท่านต้องการสื่อสารเท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งขอบคุณสำหรับคอมเมนต์และขอบคุณสำหรับ Super Thanks นะคะ สวัสดีค่ะ